โอเคครับผมหลังจากที่ติดตั้งมาประมาณ4ชั่วโมงฮะงานเรียบร้อยแล้วฮะ ทดสอบระบบพร้อมส่งงานฮะ มาดูที่แผงประตูกันก่อนเลยนะครับ8844ฮะ หุ้มสีดำตัดด้วยสีขาวฮะเลือกใช้ไฟเป็นสีไอบลูฮะ ฟังเครื่องเคาะชัดๆนะฮะเนื้อเสียงสะอาดสะอาดฮะ ป้องกันไปนะฮะกับ ชุดแสดงสดฮะ Power Amp 3ตัวนะในระบบฮะ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย Preamp 7 band ครับผม Power Amp ตัวที่1กาเทียนะครับตัวนี้ทำหน้าที่กับแผงประตูฮะ88นะครับ44ฮะ ตู้ฟาด12นิ้วนะครับแม่เหล็ก180ครับ Power Amp ตัวที่2นะครับ T2 GT 460 500 วัตต์4 Channel ฮะทำหน้าที่ขับแผงหลังทั้งเซตเลยนะครับ8844สำรองไฟด้วย KX 1 ล้านไมโครฮะ Power Amp ตัวที่3นะครับ T3 กาเทีย ตัวนี้ GT 781 2,500 วัตต์ฮะ ตึงๆกันไปนะครับ ทดสอบเสียงมาแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงฮะ ทุกอย่างลงตัวฮะไปได้ดีฮะ มาดูงานเข้าฟิวส์กันหน่อยฮะ งานเข้าฟิวส์สวยงามนะครับเลือกใช้สายคุณภาพดีจากไฮลิงฮะ Power Amp ตัวที่1นะฮะใช้กระบอกฟิวส์ตัวนี้ควบคุมขนาด10มิลฮะ นี่ฮะไฮลิงนะครับเข้า1ออก2นะครับ Power Amp ตัวที่2นะครับ ขนาด10มิลเช่นกัน Power Amp ตัวที่3ขับ sub ครับนี่อยู่ที่แผงหลังทั้งเซตนะครับ2ตัวนี้ Power Amp ตัวที่3ใช้สายขนาด20มิลนะฮะ ทำการ รัดด้วยกระดูกงูฮะ เก็บความเรียบร้อยด้วยท่อหดอีกทีนึงฮะ เน้นเบสลอยๆนะครับงานตึงๆฮะ คันนี้ 35,900 บาทครับทั้งเซ็ต จากชุดงบประมาณ 29,900 ฮะ เพิ่มเติมแผงหลังเป็น 88 กับแผงประตูเป็น 88 ฮะ Power Amp ตัวที่1มีสติ๊กเกอร์ติดนะครับ ลำโพง sub 12 นิ้วแม่เหล็ก 180 ในตู้ฟาดครับ ป้งกันไปฮะ ขอไฟในตู้เปลี่ยนสีหนะครับ เดี๋ยวเช็คไฟในตู้เปลี่ยนสีฮะ ดูตำแหน่งนี้บ้าง ไฟในตู้ควบคุมผ่านรีโมทนะฮะ โจ๊ะโจ๊ะกันไปฮะ แผงประตูครึ่งท่อนใหญ่นะฮะให้งานสวยงามครับครึ่งท่อนใหญ่ ดูสะอาดสะอ้านฮะเลือกใช้สีดำตัดด้วยสีขาวฮะ เดี๋ยวปิดประตูให้แสงเข้าซะหน่อยฮะนี่ฮะ มองเห็นกันชัดๆไปเลยนะครับ ขอบคุณ FC น้องๆเดินทางจากปทุมธานีฮะ คมชัดทุกเม็ดเลยนะครับ นั่งได้จริงนะไม่สูงฮะ มาดูความสูงตู้กันหน่อยฮะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ตู้ฟาด 12 นิ้ว 180 ฮะแผงหลังแผงประตู 8844 ฮะ โอเคสำหรับใครสนใจ inbox มาได้เลยนะฮะ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio ฮะ สวัสดีครับ